พี่ฝ้าย
ว่าไง
มีคนมาหน้าร้าน
ลูกค้ามาเหรอ
ใช่
เอามีคนขายอยู่ เดี๋ยวไปดูดิ
เอาเจ้าของร้านต้องต้อนรับเป็นพิเศษ
โอ้โห ดูงานดิเต็มโต๊ะเลย มาฝนจะตกแล้วทุกคน อุ้ยตกแล้วอ่ะไม่ใช่จะตก
โห กลิ่นฝนมาเลยอะ
เนี่ยเขากำลังยกเลยเนี่ย ฝนตกแล้วพี่แมม เกือบไปแล้วทุกคนนี่ฝนตกนะคะน้ำมันเครื่องปตทมาลงใหม่นะตัวนี้นะคะเป็นแพ็คยี่สิบขวดนะคะก็คือจะมีเสื้อแถมให้ในชุดนะคะใครที่เป็นช่างรีบมาจัดนะรอบนี้เข้าสามสิบลังสุดท้ายนะคะก็ได้มาประมาณนี้อันนี้แบ่งเขามาเหมือนกันนะคะแล้วก็ซีโร่เอสอาร์ตอนนี้ของเข้าแล้วเผื่อใครอยากได้นะคะ โอ้โห ดู
อืมฝนตก
นี่มีลูกค้าเลือกของอยู่ในร้านนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองเลือกดูก่อน
พี่ฝ้ายมาหยิบอะไรเนี่ย
นี่มาอยู่คาบูเอ็นโปให้ลูกค้าหน้าร้านอุ้ยอุ้ยมันหายไปไหนหมดวะไม่มีเลยแต่ปีนดูก่อนสต็อกแน่นมากนะคะทุกคนสำหรับคาบูเอ็นโปหูจะหมดลังแล้ววันนี้นะคะตัวนี้ใครที่สนใจนะคะลูกค้าดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยราคาแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะเห็นสต็อกเยอะแบบนี้หมดโคตรไวนะคะอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะทุกคนก็ใครที่สนใจนะตัวนี้จูนง่ายจูนนิ่งวิ่งกระจายไปเดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าดูกันว่าถูกใจไหม